I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
มากันอีกแล้ว ทีมงานพรกิจ ศรีพรกิจ อ่ะเดี๋ยวเข้าเลย สวยมากครับ โอ้ สดจริงๆ ศรีพรกิจ รถเขานี่ใหม่ยังกับแกะกล่องครับ นี่ก็ก้าวเจริญภูมิครับ สวัสดีครับ
ไปเข้าทางนู้นอ่ะ
เอ้ยนี่วิ่งไปนี่
เลาะกำแพงตรงนู้นนะครับ
สวัสดีครับพี่หมูครับนี่ไปตรงนี้ก็ได้นี่ไปเส้นนี้นี่ ไปตามยางเนี่ย
ไปทะลุนู้นได้
เฮ้ยเอาไปเข้าแท็กสักคัน <laughs> อันนี้เจ้าของเลยนะ เฮียหมู เจ้าของศรีพรกิจเลยครับ สุดจัด ครับ
อาศัยเขามาเนี่ยช่างต้นเนี่ย
เหรอครับครับ ไปทางนู้นสนุกกว่า ทางนู้นสนุกกว่า ครับ พี่อ้ำ เอาไปข้างในสนุกกว่า สนุกกว่าคนเยอะข้างในนู้นน่ะไปตามรถกระบะนั่นน่ะ นี่แหละนี่แหละไปนี่แหละ
ข้างนอกแล้วค่อยซอยมันง่ายกว่าเพราะว่านี่ทางแคบเดี๋ยวพี่ก็ตีไม่พ้น เพราะข้างในมันแคบมาก
ไปทางนู้นก็ได้นี่มันจะไปออกตรงนั้นแหละ
พี่จะออกถนนใหญ่ใช่ป่ะพี่เลี้ยวซ้ายตรงไปหน่อยเดียวเจอซ้ายทีมีคนยืนอยู่พี่เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตามทางเข้ามาเลย เลยไปเลย
เอามากี่คันครับเนี่ย สวยมากเลย ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ สวยๆกันทั้งนั้นครับ ผมก็มาดักถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห แก๊งอีซูซุครับแก๊งนี้ ไปลานในสนุกกว่า แกเป็นอะไร <laughs> เต้นจิกจักจิกจัก อ๋อ <laughs> แกไปเต้น TikTok ชมบรรยากาศครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม PCY แล้วก็ น่าจะเป็นซุ้มขายอะไรนะ Run Stop นี่เป็นยางกระบะครับ อันนี้ก็จะเป็น PCY Auto Part หน้าแปลง
แล้วก็มีน้ำให้อีก
เอ๊ะนี่
เล่นเกมแล้วหนาว
หน้าแปลง S700 อ่ะ
ลองเล่นเกมดูเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะกติกา
หน้าแปลง S700 มันจะมีตัว
ลูกพี่บอกว่า
อันนี้อีกชั้นหนึ่ง
พี่ป๊อปมีให้5 ลูก
ว่ามาแล้ว
นะคะช่องสีส้ม
น่าจะเป็นตัวนู้น
มีให้หลายช่อง
ไปเดินไป
ตัวนั้นตัวเก่า
มาเลยค่ะมาหน้าบูธเลยค่ะพี่มา
คุณพี่งงคุณพี่คะ พี่คะ มาค่ะเรามีเกมให้เล่นแจกเสื้อสวยๆนะคะมีบางคน
มาค่ะ แจกฟรีนะคะเอาล่ะ
ขอ ให้พี่เขายืนกินแบบไม่เล่นกันก่อน
มา พี่คะ
มาค่ะมาค่ะ
มาหนูจะสาธิตการเล่นเกมให้ดูนะคะ หยิบก่อนเลย
มาค่ะ
5 ลูกนะคะลูกปิงปอง5 ลูก
เรียนเชิญได้นะคะคุณพี่ค่ะ
โยนช่องไหนก็ได้นะคะให้
อันนี้ค่ะ
ลูกปิงปอง 3 ลูกลงช่องสีส้ม
ได้เลยค่ะ
นะคะ
ให้ลงสีใดสีหนึ่งก็ได้อะให้ได้3 ลูก
อ่า
แจกเลยมาพี่แรง
สีส้มหรือสีดำก็ได้ถ้าง่ายๆก็สีส้ม
ตู้หรือแรงใครเอาใหม่
เอามา หย่อนลงไปเลยค่ะพี่หย่อนลงไปเลย
พี่หย่อนลงไปค่ะ
หย่อนลงไปเลยให้ได้
พี่หย่อนให้ถูกช่องนะพี่อย่าหย่อนไปที่น้องอ้อมนะ
อ่ะส้มแล้วหนึ่งค่ะหย่อนไปอีกค่ะมีให้
ให้ได้สีใดสีหนึ่ง3 ลูกค่ะคุณพี่ได้ไหมได้ไหมได้ไหม นับหนึ่งนับสอง
สีอะไรสีอะไรสีส้มอีกแล้ว
สีอะไรเอ่ย ไหนไหนไหน
พี่มีโอกาส
5 ครั้งพี่อยากได้สีอะไร ให้เลือกหนึ่งสี
ไหนๆก็สีส้มมาแล้วสีส้มมาเลยเลยจ้ะ
มา ให้ได้สีส้มนะคะ
อันนี้เป็นซุ้ม อะไร เนี่ยอะไรยี่ห้ออะไรอันนี้ของบริษัทอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นบูธของโฟตอนค่ะ CP โฟตอนสระบุรีค่ะ เป็นรถบรรทุกค่ะพี่
อ๋อขายอะไรด้วย
ก็ข้างในก็จะมีบริษัทของบริษัทขายอะไหล่ด้วยค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลห้องเครื่องเงี้ยค่ะ ฉีดแล้วก็กันหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้พี่ไลฟ์อยู่เหรอคะ
ทำคลิป
อ๋อทำคลิปรบกวนช่วยกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วกดไลค์เพจ
ไลฟ์อะไร
กดไลค์เพจค่ะ
เพจอะไร
เพจ CP โฟตอนสระบุรี
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็จะแจกของรางวัลค่ะ
อันนี้ของเราเป็นรถยี่ห้อนี้
ใช่ค่ะ เป็นรถบรรทุกนะคะ ของโฟตอนนะคะ
อ๋อ
แล้วข้างในก็มีผลิตภัณฑ์มากมายค่ะมีอุปกรณ์
ครับ
แล้วก็มีน้ำมัน เอ้ยผลิตภัณฑ์ดูแลห้องเครื่องอ่ะ ก็คือฉีดไปแล้วก็จะมันก็จะทำความสะอาด แล้วก็ป้องกันหนูด้วย
ครับ มีด้วยนะ
อ่า
ป้องกันหนู
ใช่
แบบนี้ก็ไม่มีเบาะซ้ายก็ไม่มีคนนั่งอะดิ
อันนั้นตุ๊กตาหน้ารถค่ะ
เหรอ
โอเคขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราของรางวัลให้นะคะ
อ๋อ เอาครับครับครับ ได้ปากกาด้วย
รบกวนถ่ายรูปด้วยกันหน่อยได้ไหมคะพี่
ครับครับได้ได้ ครับ เจอยังครับ
ครับวันนี้ บูธของ CP โฟตอนนะครับ มีของเข้ามาแจกมากมายนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูบูธกิตินี่แหละที่เราจะซื้อยางกับเขา อันนี้คือแม่งานเลยนะ โอ้ ผู้สาวแม่คือสวยแต่ว่า
ลองหลังไหมล่ะ
แจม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 
Test ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามางาน Truck Fest ครั้งที่1นะครับ ก็ทางที่
อ่ะเราไปขอสัมภาษณ์กันดีกว่า ว่า พี่แกเอารถ ยี่ห้ออะไรมา โชว์ในงานครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นก็ หัวลากครับตอนนี้เป็นหัวลาก ผมคิดถึงงานที่ไป meeting ที่ชลบุรีอ่ะ งานแรกที่ผมไปเลยไปกับช่างเหี่ยว ปีนั้น โอ้สุดจริงๆงานนั้นอ่ะ หาได้ยากมากนะงานแบบนั้น ฝั่งหนึ่งจะเป็นท่อกรองอากาศอีกฝั่งก็จะเป็นท่อ ไอเสีย เขาจะเอาลงหรือเปล่า อ่ะ มาดูคันสุดท้ายครับ แฟนสวยหรือเปล่า หอมกุล ส่งเข้าประกวดครับบริษัทหอมกุล ยางหล่อ
ค่อยๆช้าๆใจเย็นๆกระดึบเข้ามา 3 4 5เข้าเส้นครับ
12โอ้โหเวลาดี
12.7 ครับ
เวลาดีด้วย
12.7 เร็วเว้ยทีเด็ดเหมือนกัน 12.7 โอเคในช่วงแรกครับกิจกรรมในสนามแดร็ก10 คันเรียบร้อยครับคันสุดท้ายถือว่ามีทีเด็ดอยู่ 12.7 ครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะมีการแข่งขันในสนามแดร็กกันอีกนะครับแต่เป็นคู่หยุดโลกนะครับ
ชลบุรี
ผมว่าพี่ๆสายรถบรรทุกรถ10 ล้อคงรู้กันอยู่แล้วว่าใครกับใครนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่กิจกรรมแดร็กอีกรอบ
ไป เราไปดูกันสเต็ปหน้าครับ